สวัสดีครับวันนี้จะพามาร้านอาหารลับๆที่ขายอยู่บนแพเล็กๆหลังบ้านนะครับติดอยู่แม่น้ำน้อยตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะครับมีคุณลุงคนหนึ่งอายุ70กว่าแล้วนะครับขายอยู่คนเดียวเมนูเด็ดก็คือคะน้าหมูกรอบครับมีหลายคนบอกว่าที่นี่อร่อยระดับเทพเลยนะชื่อร้านครัวทิดต้อยแพริมน้ำครับการเดินทางถ้ามาจากอยุธยามุ่งหน้าไปอำเภอเสนานะครับใช้ถนนเส้น3263เจอแยกเสนาเลี้ยวขวาจะข้ามสะพานแม่น้ำน้อยนะครับพอลงสะพานแล้วเลี้ยวซ้ายทันทีขับเข้ามาเรื่อยๆแล้วจะเจอ3แยกแล้วก็เลี้ยวขวานะครับสังเกตป้ายร้านอาหารครัวทิดต้อยแล้วก็ขับตามป้ายมาเลยครับถ้า search มาตาม map ที่เขาให้มาหลงครับไปเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ขับมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับจะอยู่สุดซอยเลยจอดรถข้างทางได้หรือว่าจะเข้ามาจอดที่บ้านลุงเลยก็ได้นะครับเข้ามาแล้วก็ต้องอุทานว่าโอ้คุณพระบรรยากาศดีมากครับผมวันที่เราไปเนี่ยคนยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตัวร้านก็จะเป็นบ้านๆแบบนี้เลยหลังนี้อายุเกือบ100 ปีแล้วนะเป็นบ้านไม้เก่ามีแพยื่นไปในน้ำนะครับคนนี้แหละครับทิดต้อยหรือลุงต้อยนะครับอายุหลัก7แล้วแต่ยังแข็งแรงอยู่เลยทำคนเดียวขายคนเดียวนะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำที่ติดใจในรสชาติฝีมือการทำอาหารของลุงต้อยนะครับคุณลุงบอกว่าวันธรรมดาช่วงนี้จะเงียบๆหน่อยเมนูเด็ดของที่นี่มีไม่เยอะมากแต่ที่มาแล้วห้ามพลาดเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคะน้าหมูกรอบภูเขาไฟครับแล้วก็พวกเมนูผัดๆทั้งหลายทั้งผัดชาผัดกะเพราเนี่ยลุงจะถนัดมากนะครับหมูกรอบเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ที่นี่มีทุกวันนะครับเขาจะทำหมูกรอบเองทุกวันหมดแล้วหมดเลยนะแล้วก็ต้องทอดใหม่ๆแบบนี้ด้วยเพราะแกจะเน้นมากเรื่องหมูกรอบนะครับทำวันหนึ่งก็เกือบ10 โลนะครับเราก็สั่งทุกเมนูเลยนะครับเพราะว่ามันมีแค่6อย่างเองลุงบอกนั่งรอเลยเดี๋ยวจัดให้ระหว่างรอลุงก็เตรียมของนะครับก็จะมีเพลงเก่าๆน่าจะสมัยคุณตาคุณยายเลยแหละเปิดผ่านวิทยุทรานซิสเตอร์คลาสสิกมากนะครับแต่แกอยู่คนเดียวนะยังไม่มีภรรยาไม่มีลูกนะครับขายอาหารนี่ก็งานอดิเรกไม่รู้จะทำอะไรก็เปิดร้านอาหารเป็นความสุขของแกอย่างหนึ่งนะครับเอาละครับมาดูเมนูคะน้าหมูกรอบไฟลุกกันดีกว่าจานนี้ signature เลยทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับลุงต้อยบอกว่าอันนี้ไม่ใช่คะน้าหมูกรอบนะแต่มันคือหมูกรอบคะน้าครับเพราะว่าหมูกรอบจะเยอะกว่าคะน้าทุกจานเนี่ยแกจะต้องเตรียมกระทะให้ร้อนแล้วก็จับตาดูจังหวะนี้นะครับนี่ครับโอ้โหไฟลุกโชติช่วงไม่เกรงใจหลังคาเลยนะครับไฟต้องลุกแบบนี้เท่านั้นถึงจะของแท้นะแพนี้เมื่อก่อนเป็นหลังคามุงจากนะครับแต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะอะไรคงไม่ต้องบอกนะนี่ครับโอ้โหน่ากินมากเขาจะใช้คะน้าหวานก้านใหญ่นะครับใบอ่อนแล้วก็คะน้าเขาลอกเปลือกมาให้เรียบร้อยแล้วไม่มีความขมหรือความเหม็นเขียวเลยและหมูกรอบคือดีมากหนังกรอบฟูกำลังดีรสชาติก็อร่อยเข้มข้นหอมกระทะหอมเต้าเจี้ยวนิดๆน้ำมันหอยหน่อยนึงไม่ใส่ผงชูรสนะครับคะน้าหมูกรอบจานนี้150 บาทต่อมาเป็นทอดมันปลากรายครับอันนี้ลุงต้อยท้าพิสูจน์เลยบอกว่าอร่อยไม่แพ้ร้านอื่นชิมแล้วบอกเลยว่าสู้ได้หมดครับทอดมันที่นี่เขาจะใช้เนื้อปลากรายแท้ทำเองทอดใหม่สดเนื้อหนึบเหนียวแล้วก็รสชาติกำลังดีนะครับกินกับน้ำจิ้มอาจาดเปรี้ยวหวานจานนี้150 บาทเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายเมนูเด็ดขายดีรองลงมาจากคะน้าหมูกรอบนะฮะลูกชิ้นปลากรายแท้เด้งเด้งอร่อยไม่คาวลุงแกผัดมาได้แบบถึงเครื่องถึงไฟนะครับอร่อยมากครับ150 บาทต่อมาเป็นกุ้งเด้งนะครับลุงต้อยจะเลือกใช้กุ้งแชบ๊วยตัวใหญ่ๆเลยนะครับพอน้ำมันร้อนๆปุ๊บเอากุ้งลงไปฉ่าแป๊บเดียวอันนี้คือเทคนิคเลยนะจะทำให้เนื้อกุ้งเด้งสดไม่แข็งกระด้างจากนั้นก็ทำน้ำปรุงรสให้ออกเค็มๆหวานๆนะครับโรยกระเทียมเจียวปิดท้าย คล้ายๆกุ้งกระเทียมนะครับทุกเมนูเขาจะมีกลิ่นความหอมของกระทะที่เป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็เนื้อกุ้งดีรสชาติอร่อยจานนี้200 บาทนะครับต่อมาเป็นต้มยำครับคือในเมนูอ่ะจะเป็นต้มยำกุ้งแต่ลุงต้อยบอกว่าช่วงนี้กุ้งแม่น้ำแท้ๆหายากมากจะมีก็ที่ขังอยู่ไว้ตรงนี้ครับแต่ว่ามีคนจองแล้วก็เลยได้เป็นต้มยำปลาช่อนแทนแต่ไม่มีปัญหาเลยครับต้มยำปลาช่อนนี่แหละของโปรดเขาจะใส่ทั้งพริกขี้หนูพริกแห้งคั่วนะครับตำสดใหม่จานต่อจานปรุงรสด้วยน้ำมะนาวน้ำปลาแค่นี้เองครับบริการตัวเองหน่อยนะเสิร์ฟเองก็ได้นะครับช่วยลุงหน่อยแต่ผมว่าผมมีปัญหากับถ้วยลุงแล้วแหละได้เยอะมากแล้วก็รสชาติคือจัดจ้านมากครับเปรี้ยวนำมาเลยซดแล้วตาสว่างเลยครับแล้วก็ปลาสดดีมากมาทั้งเนื้อหัวและพุงนะครับถ้วยนี้150 บาทและเมนูลับที่เราสั่งมาทีหลังก็คือนี่ครับกะเพราหมูกรอบครับคืออยากกินเป็นกรณีพิเศษปกติเมนูนี้ลุงจะไม่อยากทำขายนะเพราะว่ามันจะดูแพงนะครับจานนี้200 บาทแต่ผมว่าไม่แพงนะครับถ้าจะอร่อยขนาดนี้เพราะว่ากะเพราหมูกรอบนี่คือเป็นหมูกรอบให้เยอะมากนะครับแล้วก็รสชาติไม่มีที่ติเลยครับค่าเสียหายทั้งโต๊ะนี้นะครับรวมน้ำเปล่าน้ำอัดลมน้ำแข็งฟรีนะทั้งหมด 1,100 บาทไปกัน5คนนะครับแล้วก็ก่อนกลับนี่ครับผมแอบไปเห็นของดีเขาเลยอันนี้คือไม่ได้กินนานมากแล้วครับมันคือถั่วเขียวต้มน้ำตาลลุงจะเอาถั่วเขียวไปคั่วให้มันมีกลิ่นหอมก่อนแล้วก็ต้มใส่น้ำตาลและใส่ขิงลงไปด้วยนะครับอันนี้คือหอมอร่อยมากลุงบอกตักกินได้เลยให้หนูตามสบายครับอร่อยจริงจังครับเป็นร้านเล็กๆที่น่าสนับสนุนมากอาหารอร่อยลุงต้อยใจดีคุยเก่งแต่ถ้ามากันเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงนะเพราะว่าลุงแกทำคนเดียวนะครับแต่ยังไงก็อยากให้โทรมาก่อนนะครับพิกัดเบอร์โทรและรายละเอียดเดี๋ยวลงไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับครัวทิดต้อยแพริมน้ำร้านนี้เด็ดจริงสุดจริงครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ